เป็นการแก้ไขปัญหานะเฉพาะหน้าของเอ่อสองคนนี้ว่าจะเอ่อแก้ไขปัญหายังไงนะครับว่าจะต้องใช้ชีวิตยังไงโดยมีเอ่อผู้ช่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องต่อหรือจะเป็นคนที่อยู่รอบๆข้างเนี่ยคอยมาช่วยเหลือตลอดเวลานะ
ครับผม อ่ะยังไงเดี๋ยวอ่ะน้องต่อไหมฮะน้องต่อ
น้อง
ฝาก
สักหน่อย
ต่อฝาก
ฝากซะหน่อย
ไหมคะสักหน่อยสักหน่อย
สักหน่อย
เล่รับสลับร่างให้กับพี่ๆสื่อมวลชนครับและพี่ๆเอเจนซี่ครับ
ครับผมก็เอ่อทุกคนน่าจะรอกันมาสักระยะหนึ่งเลยนะครับผมก็วันนี้นะฮะพวกเราออกมาแสดงตัวเพื่อให้รู้ว่าอยากให้ช่วงสิงหาคมนี้มายิ้มไปด้วยกันนะครับ ก็อยากให้มายิ้มกันทั่วประเทศเลยครับผม
เอาละครับปรบมือนะครับนี่คือนักแสดงนะจากช่อง
นะ ปรบมือ
สามสิบสาม ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็น
น่าดูทุกเรื่อง romantic
ใช่แล้วนี่
ใช่
comedy
เป็นโหมดแค่ romantic comedy ยังมีอีกหลายโหมดด้วยกันนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ยังมีอีกหลายโหมด นะคะ
ห้ามพลาดนะฮะนี่รัก
โอ้
สำหรับโหมดนี้ก็
กันพลวัน
เตรียมฟินจิกหมอนกันได้เลย
เสน่ห์นางซิน นะคะ
ค่ะ
เล่รับสลับร่างอ่ะก็ต้องโอ้ต้องดูแลกันไปนะคะ
สู้มาก